มี open กับโบเดิมอ่ะเท่านั้นแหละที่เราจะลงอ่ะ
แล้วก็เอาโปรเดิมไปสู้ open เนี่ย
มึงจะบ้าเหรอมึงดูเวลาดิ มึงดูเวลาดิ
แต่รถวิ่งขนาดนั้นดูตูดนี่น่ะอย่างคนเผาถ่าน ที่บ้านเผาถ่านขาย
ก็กูมันไม่พอนี่หว่า เอาว่าวันนั้นอ่ะที่พี่เห็นวันนั้นอ่ะกับวันเนี้ยมันผิดกันไหมอ่ะ เออ มันจะผิดกันตรงไหนอ่ะ
ผมก็ว่างั้นเพราะว่าตอนนี้ใส่ฐานแล้วมันห้อย แล้ววิ่งเวลายังไม่นิ่งเลย
เป็นก็ลงวิ่งกลางวันเลยลงวิ่ง เอามันทำลงวิ่งกลางคืน
ไม่ใช่เขาเตือนแข่งมาก่อนแล้วเรามาขอวิ่ง
ลองดูเลยลองดูเลย
มันแรงเพราะนมนี่เอง
แรงเพราะนมนะครับ เป็นไงบ้างครับประสบความสำเร็จนะครับวันนี้
มันมากครับ แต่ว่าเสียตังค์ครับ ไปเปลี่ยนผ้ากัน
เฮ้ยแล้ว
นี่ตกลง
วันจันทร์
ครับคุณทัชกรครับตกลงจะล้างขี่อินเตอร์หรือล้างรถครับ
ถ้าผมนัดไปแล้ว
มันต้องใส่ชุดของผมแล้วก็ได้ของ
มันจะนี่
มันจะไปทันได้ยังไง เพราะมันหวีมันคนละตัว
ตา
เดี๋ยวรอ step หน้าผมเปลี่ยนหัวฉีด
ตาลได้เก็บไอ้ใบเทคอะไรมันว่าที่ว่ากรอกตารางอะไรนั่นน่ะได้เก็บไว้บ้างไหม มีอยู่แค่8 ใบเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ ไม่ทั้งหมดมันรถมันก็เยอะนะแล้วใบไปไหนหมดเลย มีใครเก็บไปก่อนหน้านี้ไหมถามทิวด้วย มีแค่8 ใบเหรอรถตั้งเยอะนะเขาลงกันไม่เพียบเลยนะเห็นเขาลงกันอ่ะ
มาด้าเหรอครับ ไม่รู้จัก
แล้วเนี่ยมีแค่8 ใบ เก็บมาเป็นหมื่นใบครับเหลือแค่นี้ครับ โอ้โหครับตั้งหลักกันโคตรไกลครับ ไม่มีที่เทคตัวครับต้องไปเทคถนนหลวงครับ งานเข้าครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องกระแสไฟฟ้าสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะได้ทำการแข่งขันกันต่อนะครับงงครับ
เพราะว่าเห็นที่มาดูกันอ่ะ
เดี๋ยวไปเลยดีไหม
เขียนกว่าเรียกไว้
เผลอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเมื่อน้ำเดือดออกมาอีกทีรู้กรรมการครับปล่อยรถหน่อยครับ หลับอ๋อไม่ใช่หลับโทษทีเดี๋ยวมันด่าอีกหลับที่ไหนพี่ผมไม่ได้หลับเลย qualify คันสุดท้ายนะครับเป็นหมายเลข88นะครับคุณสิงห์ หรือเพชรเทโบ อ้าวเกียร์สองเป็นไรไปแล้วครับช้าเลยไปแล้วครับ ว้าว ลื่น ฟรี ไม่จ่ายตังค์ ลื่นโอ้โหน้ำตาจะไหล ได้เก็บ21 วินาทีครับเอาแล้วบอกแล้วครับรถน้อยๆก็มันได้ครับ เป็นเพื่อนนี้ก็บ้านไปหมดแล้วครับเหลือให้พวกที่แข่งได้ระวังครับ
นภพเจอกันนั้นหนึ่ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละครับมาดูครับชนะทีมหนึ่งแพ้ทีมสามนะครับแต่เอนะครับ ทีมหนึ่งหรือน้ำหนึ่ง จ้ารู้จ้าพระตาโหดโหดโทษ พระตาโหดโทษ คู่ต่อไปเป็นตัวเลยนะครับ เป็นพัชกรนะครับ เรียบร้อยครับงานนี้แบเบอร์ครับตั้งหนึ่งครับ นั้นหนึ่งครับเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ เอาละครับคู่นี้ครับคู่รักคู่แค้นครับเที่ยวที่แล้วครับหูมายเลข 77นี่ไปเลยนะครับพลาดท่าเสียทีครับว้าวเกียร์สองครับยุ่นครับ
หม บ้าเจอกับยุ่นแพร่พันธุ์นะครับ ลองดูหน้าตาเจ้าของรถนะครับ ว่าลุ้นขนาดไหนนะครับ เครียดนะครับเจ้าของรถนี่เครียดอยู่เลยนะครับ
เอาไปรับประทานครับมาดูรอบนี้ครับจะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่าครับดูครับ
เจ้าของรถกำลังเครียดอยู่
ออกสองดีครับ สามเป็นไงครับโอ้โหครับขึ้นสามช้าครับ เฮ้ยกอดคอไปเลยเอาแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้วครับดูเวลาครับ ยืดเรียบร้อยครับตามนั้นครับยืดมีปัญหาที่เกียร์สามแน่นอน
ครับดูใบหน้าเจ้าของรถเข้ารอบนะครับ มันจะมีความสุขเงี้ยครับ
เสาร์หน้าเจอกัน
ต่อหน้าเจอที่ไหนครับ
เสาร์หน้าเจออักษรเลสซิ่งครับ
อ๋อสัตว์เลสซิ่งใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ตำรวจนี่เป็นที่หมายปองแล้วครับ BT-50 สีฟ้าตัวสูงกับตัวเตี้ยครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ
เป็นรถที่วิ่งคู่กันประจำครับ
หมายเลข 88จะเจอกับยุ่นแพร่พันธุ์นะครับ
รับรองว่ารอบนี้ รับรองว่าขังรวมครับ
อันนี้ครับตามเดิมครับ
ขังรวมงั้นต้องสัมภาษณ์ไว้ก่อนครับว่าปกติชอบทานเมนูอะไรครับ
ปกติครับ ขอเป็นแค่
มาแล้วครับนี่ครับคู่ที่3 ครับ88กับ246ครับ88พร้อม246พร้อม
กะเพราหมูปิ้งก็พอแล้วครับ
นะครับแน่นอนเห็นครับ ดูเวลาครับดูเวลาครับงานนี้ดูวิ่งอย่างนี้แบเบอร์แน่นอนครับ แต่และแล้วมันก็คือ นั่นไงครับ เอาละครับโอ้โหพัชกร
คู่ชิงที่หนึ่ง มาดูนะครับชิงที่หนึ่งนะครับชิงที่หนึ่ง
เอาละครับหมายเลขหนึ่งครับน้าหนึ่งครับเจอกับพัชกรนะครับเต็งหนึ่งกับเต็งสองนะครับในรุ่นนี้ครับ น้าหนึ่งขึ้นแล้วพัชกรยอมไหม ดูเวลาครับดูเวลาครับเรียบร้อยครับแบเบอร์ครับน้าหนึ่งครับรับที่หนึ่งครับพัชกรรับที่สอง
ที่แข่งจบไปนะครับเรียนเชิญด้านบนเลยครับของรางวัลเยอะแยะมากมายครับ งงครับทุกท่านงง
อ๋อที่หนึ่งอยู่โน่น ที่หนึ่งได้กองเปลือยด้วยแหละ
เอาละครับเพื่อนๆที่เหลือครับมารับรางวัลด้านบนด้วยนะครับ มารับรางวัลด้านบนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเราจะมีการสัมภาษณ์แชมป์ด้วยนะครับแชมป์ในแต่ละรุ่นนะครับแอบซ้อมที่ไหน ซุ่มซ้อมมาเมื่อไหร่นะครับส่วนต้นนะครับแอบซ้อมมาที่วัดนะครับ สรุปรุ่นในแต่ละรุ่นครับ ใช้ดูจะเลิก คะแนนเท่าเดิม เอาละครับเราจะทำการมอบนะครับแพ็กเกจ18 วินาทีนะครับ18 วินาทีเป็นรุ่นแรกนะครับอันดับหนึ่งนะครับ คุณสุพจน์นะครับหมายเลข88นะครับ แล้วก็อันดับสองนะครับเป็นคุณอำนาจนะครับหรือคุณอำนวยหัวภาคนะครับโอเคได้เลยรู้เลย แล้วก็อันดับสุดท้ายครับเป้พลังบ้าการนะครับอันดับที่3นะครับ ขึ้นมารับรางวัลด้วยนะครับ มาหรือยังครับคุณสุพจน์มาแล้วนะครับคุณอำนาจมายังครับ ไม่นะครับอำนาจ เอาเจอแล้วคุณสุชาติเจอแล้ว แล้วก็เป้เกสปอร์ตอยู่ไหนครับ ส่งตัวแทนครับเรียนเชิญเลยครับ18 นาทีครับ ครับของรางวัลครับทุกท่านงงมาได้ไง หิ้วกันมาครับถือกันมาแบกกันมา
โอเคมองกล้องครับหนึ่งสอง
นี่ครับ อันดับ3นะครับอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปผมขยับมาตรงนี้นิดนึงครับต่อไปครับอันดับ2ครับ คุณอำนวยหัวพาดครับเรียนเชิญครับ ครับหน้าม้าเพียบครับ โอ้โหหน้าม้าเพียบไม่ก้มโอกาสอะไรที่เลย ก้มโอกาสแทบเท้าเลยนะครับอันดับ2นะครับ
นะครับหนึ่งสอง
นี่นะครับอันดับ2ครับรับเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมไปไกลครับให้เด็กมารับบ้างนะครับ ต่อไปครับคุณสุพจน์นะครับสุพจน์โร มาถึงสายซ้อมน้อยครับ โอ้โหครับ